Feel Like สวัสดีคุณผู้ฟังผู้น่ารัก สวัสดีครับ คุณอยู่กับเราในไลฟ์และคุณอยู่กับ น้องเก้า ผมยาวนะเนี่ย น้องเก้าครับ จากตะวันกับเหมียว Official Short เรื่องสั้นฟังสบายของพี่ตะวันกับน้องเก้า Character Design and Costume ก็คือ ตัวละครแล้วก็เครื่องแต่งกายที่เราอยากจะวาดครับ ติดตามเรื่องราวและภาพวาดของพี่ตะวันกับน้องเก้า ได้ที่ YouTube ของตะวันกับเหมียว Official Short ขอบคุณครับ